ที่ดินเขตทับลาน ปมขัดแย้งด้านกฎหมาย เอื้อประโยชน์ให้เกษตรกรหรือผู้ประกอบการกันแน่ ก็ถือเป็นประเด็นร้อนที่มีการโต้เถียงกันในช่วงนี้นะว่าที่ดินเขตป่าทับลานนะฮะซึ่งมีชาวบ้านเข้าไปบุกรุกทำประโยชน์หรือครอบครองทำเกษตร ในขณะเดียวกันก็มีผู้ประกอบการนะฮะฉวยโอกาสเข้าไปซื้อต่อชาวบ้านแล้วก็สร้างโรงแรมอ่าอย่างสวยหรูสไตล์อิตาเลียนเลยนะฮะมีการเข้าไปครอบครอง ต่อมานะฮะก็กลายเป็นถูกป่าไม้มีการตามเข้าจับกุมดำเนินคดีหลายรายทั้งผู้ประกอบการโรงแรมหรือเกษตรกรบางส่วนที่มีการบุกรุกเพิ่มเติมเข้าไปนะฮะ แต่ต่อมาเชื่อไหมกรมอุทยานมีประกาศออกมานะว่าจะมีการกำหนดเขตอุทยานใหม่นะฮะปรับปรุงแนวเขตให้ชัดเจนโดยจะมีการเพิกถอนเนื้อที่ของอุทยานออกไป สองแสนหกหมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบหกจุดห้าแปด ไร่ออกจากการเป็นป่าอนุรักษ์ เรียกได้ว่าบอกให้ส้มหล่นไว้ไอ้พวกประกอบการหรือเกษตรกรที่เขาไปซื้อไปบุกเบิกนะฮะนอกจากจะไม่ถูกจับกุมยังส้มหล่นได้เอกสารสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมายนะฮะ ต่อมาจึงมีการกระแสถาโถมเข้าไปนะเซฟทับลานบอกเฮ้ยที่อยู่ป่าไม้ของสัตว์มึงจะไปบุกรุกได้ยังไงเกิดข้อโต้เถียง เพราะว่าตอนนี้คือกรมอุทยานนะฮะมีการเปิดรับฟังความคิดเห็นของประชาชน ในการที่จะกำหนดเขตอุทยานให้แคบลงนะฮะตัดออกไปประมาณ สองแสนหกหมื่น ไร่นะซึ่งเขาจะเข้าประชุมมติของคณะกรรมการที่จะกำหนดเขตแล้วนะแต่ความจริงมีมติไปแล้วว่าประกาศให้กำหนดนะฮะ แต่ทีนี้ว่าในส่วนของการที่จะประกาศหรือไม่เราต้องมาดูว่าในตอนนี้กระแสที่กระแสที่เซฟทับลานตรงเนี้ยมันมีที่มาที่ไปยังไงนะบางคนก็ด่าระเบิดเถิดเทิงด่าเอามันมันไม่ใช่วิสัยของคนมีความรู้นักวิชาการเราต้องไปดูที่มาที่ไปก่อนนะฮะว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นในเขตทับลานถ้าจะมองในแง่ของนักวิชาการหรือหลักของผู้มีความรู้ต้องมาดูความเป็นมาเป็นไปว่าเดิมมันคือป่าไม้นะฮะ ต่อมาก็มีชาวบ้านเข้าไปครอบครองทำกินทำประโยชน์นะครับและในปี สองห้าสองสี่ ก็กลายเป็นว่ามีกฎหมายประกาศให้เขตป่าทับลานวังน้ำเขียวเสริงสางนะฮะกลายเป็นเขตอุทยานแห่งชาติในลำดับที่ สามสิบเก้า ในปี สองห้าสองสี่ นะฮะมีผลบอกให้ชาวบ้านที่ทำกินอยู่ก่อนอ้าวซวยงานเข้าใครทำกินในที่ดินเขตอุทยานต้องโดนจับนะฮะเป็นการบุกรุกหักล้างถางพงในเขตอุทยานมีความผิดหมด แต่การจะไม่มีความผิดนั่นคือจะต้องมีการประกาศมติของคณะรัฐมนตรีออกมาเรื่องกำหนดแนวเขตจำกัดการครอบครองทำประโยชน์ของชาวบ้านซึ่งทำกินมาก่อนหน้านั้น นะฮะคุณถึงจะไม่ถูกจับ ซึ่งในการที่อนุโลมนะฮะเขาจะมีเอกสารการทำประโยชน์ในที่ดินให้จะเป็นกระดาษลักษณะ เอ สี่ นะฮะแล้วก็แนบด้วยแผนที่ระวางทางอากาศว่าคุณเคยครอบครองมาก่อนที่จะเป็นอุทยานจึงอนุโลมให้ครอบครองทำกินต่อไปแต่ทั้งนี้จะเอาไปขายต่อเอาไปสร้างโรงแรมหรือไปจำหน่ายจ่ายโอนไม่ได้นะฮะมันเป็นการครอบครองสิทธิเฉพาะตน นะตรงนี้กรมป่าไม้เขาจะจัดการสำรวจนะซึ่งในเขต ป่าทับลานก็เหมือนกันนะหลังจากที่ประกาศเป็นเขตอุทยานนะครับในปี สองห้าสี่ศูนย์ ก็มีการจัดสรรป่าเสื่อมโทรมบางส่วนเข้าไปให้เขตปฏิรูปที่ดินนะฮะสำนักงานปฏิรูปที่ดินจึงมีการประกาศและออกเอกสารสิทธิ์สปกขีดสี่ศูนย์หนึ่งให้แก่ชาวบ้านในเขตเสิงสาง สองหมื่น ไร่นะในปี สองห้าสี่ศูนย์ แต่ต่อมานะฮะปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มติของคณะรัฐมนตรีก็จึงมีการประกาศอนุโลมให้ชาวบ้านซึ่งทำกินในเขตอุทยานทับลานมีการจัดทำแนวเขตให้ชัดเจนว่ามีใครครอบครองทำกินแล้วก็ควบคุมว่าไม่ให้มีการขยายแนวเขตออกไป นะครับในตรงนี้ก็มีการจัดทำและอนุโลมในการให้ทำกินในเขตอุทยานเรื่อยมา จนการสำรวจมีการเสร็จสิ้นในปี สองห้าสี่สาม นะฮะว่าชาวบ้านคนไหนทำกินทำประโยชน์ครอบครองทำเกษตรเขาจึงมีการสำรวจเสร็จสิ้นปี สี่สาม แต่กลับกลายเป็นว่าในมติของคณะรัฐมนตรีในปี สี่หนึ่ง นั้นไม่มีการประกาศกฤษฎีการับรองการจัดทำแนวเขตนะฮะที่ชาวบ้านมีการครอบครองทำประโยชน์ตรงนี้ จึงถือว่าเป็นการครอบครองไม่สมบูรณ์ไม่มีผล แต่ต่อมาดันว่าในปี สองห้าหก คณะกรรมการอุทยานดันมีมติเห็นชอบนะฮะที่จะเอาแนวเขตตรงนี้ไปใช้ในการ ทำ One Map นะ คำว่า One Map นะฮะตรงนี้บอกมันคืออะไรก็คือในการที่คุณจะจัดทำเอกสารตรงนี้นะมันมีการประกาศในปี สองห้าห้าแปด ในสมัยของคณะรัฐบาล พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะมีการสั่งการให้ทางคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ คือพูดง่ายๆว่าให้รัฐให้ราชการทุกหน่วยงานมีการจัดทำแผนที่ใช้ภายในหนึ่งเดียวนะฮะไม่ว่าจะเป็นกรมทรัพยากรกลาโหมเกษตรคลังเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์ทั้งหมดให้จัดทำพื้นที่ ของทางราชการรวมเข้าไปในวันแมป นะ ต่อมาจึงมีการจัดตั้งคณะกรรมการนะนโยบายที่ดินแห่งชาติขึ้นจึงเป็นการให้กำเนิดคณะกรรมการชุดนี้เพื่อจัดทำแผนที่กำหนดแนวเขตให้ชัดเจนเพื่อใช้ในวันแมปในปี สองห้าหกสอง เพื่อที่จะรวมแผนที่ต่างๆของราชการให้เป็นหนึ่งเดียว นะครับ และต่อมานะฮะกลายเป็นว่าในปี สองห้ หกสาม คณะกรรมการอุทยานได้มีกำหนดแนวเขตใหม่สองครั้งนะครับมีมติของผู้ตรวจการให้แก้ไขปัญหาทับซ้อนเกี่ยวกับทับลาน จึงมีการยกเรื่องขึ้นมาพิจารณาใหม่เพื่อที่จะจัดเข้าทำวันแมปนะฮะให้กับคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติรวมกันเข้าไปนะจนกระทั่งวันที่สิบมีนาคณะอนุกรรมการจึงมีมติให้แนวเขตทับลานในปีสองห้าสี่สามจะใช้ในการปรับปรุงแผนที่วันแมป เอาละสินะ ทีนี้ในส่วนของปีสองห้าสี่สามซึ่งคุณไม่มีประกาศกฤษฎีการับรองนะฮะก็ถือว่าเป็นการสำรวจจัดทำแนวเขตที่ไม่ชอบเพราะไม่มีกฤษฎีกานะแต่เขาก็มีการสำรวจทิ้งไว้ค้างไว้นะฮะแต่จะนำมาใช้เพราะว่าคณะอนุกรรมการมีมติให้ใช้แนวเขตทับลานในปีสี่สามขึ้นมายึดตามแนวเขตนั่นก็คือจะต้องมีการประกาศกำหนดแนวเขตอุทยานแห่งชาติทับลานเข้ากับหน่วยงานราชการอื่นเป็นวันแมปนะฮะโดยจะมีการตัดพื้นที่ออกไป สองแสนหกหมื่น ไร่นะฮะ สองแสนหกหมื่นห้าพัน ไร่ นะ ห้าพันสองร้อยแปดสิบหกจุดห้าแปด ไร่ออกจากอุทยานซึ่งก็จะมีผลว่าเมื่อถูกตัดออกไปนะฮะในส่วนนี้ก็ เขาก็จะนำที่ดินตรงนี้ เป็นถือเป็นเขตป่าไม้เสื่อมโทรมหรือนอกเขตนะฮะก็ตรงนี้ต้องดูว่ารัฐบาลแต่ตามแนวนโยบายเขาก็จะต้องนำที่ดินตรงนี้นะฮะประกาศเป็นเขตกฤษฎีกาเขตจัดปฏิรูปที่ดิน แล้วอาจจะส่งมอบที่ดินตรงนี้ให้กับทางคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อจัดทำเป็นสปก.ต่อไปนะฮะแต่ในที่ทับลานตรงนี้ประวัติความเป็นมาไม่ธรรมดานะฮะตอนแรกเป็นเขตป่าไม้จริงอยู่นะฮะเขตป่าสงวนแต่ในช่วง ที่มีคอมมิวนิสต์นะฮะทางรัฐบาลได้ประกาศว่าผู้ร่วมพัฒนาชาติคอมมิวนิสต์ให้เข้าไปทำ นะฮะก่อน สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ให้เข้าไปทำประโยชน์ในเขตป่าทับลานจึงมีการเข้าไปครอบครองทำประโยชน์ทำเกษตรกรต่างๆเหล่านี้นะฮะแต่ปี สองห้าสองสี่ ดันประกาศเขตอุทยานครอบกลับเข้ามาอีกคือพื้นที่มันกว้างไงฮะ ทีนี้พอให้คนเข้าไปทำแล้วก็รัฐบาลก็ไปขัดแย้งกันเองนะฮะประกาศกฎหมายออกมาทับซ้อนเข้าไปนะครับกลายเป็นว่าคนที่พัฒนาผู้ร่วมพัฒนาชาติหรือเราเรียกคอมมิวนิสต์ในสมัยนั้นน่ะกลายเป็นผู้บุกรุกนะฮะกลายเป็นว่าเข้าไปทำเขตปฏิรูปในเขตอุทยานแต่ทีนี้ว่าวันแมปตรงนี้แหละที่คณะ นโยบายที่ดินแห่งชาติที่เขาจะจัดทำตอนนี้เขาก็มีผ่านมติออกมาแล้วนะฮะว่าจะใช้แนวเขตตรงนี้แล้วเฉือนที่ดินออกไป สองแสนหกหมื่น กว่าไร่ นะครับตรงนี้หลายคนก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่ถูกต้องในเขตป่าตรงเนี้ยมัน ต้องเอาไว้ให้สัตว์แต่ในสายตาของเราที่เราจะมองตรงนี้เราต้องดูว่าในตอนเนี้ย การที่รัฐบาลจะนำที่ตรงนี้นะครับออกจากเขตอุทยานมาต้องดูว่ามีใครทำประโยชน์มีการทำเกษตรกรจริงไหมและจะนำมาจัดสรรก็คือมันจะแปลงจากที่อุทยานมาเป็นของเอกชนได้นั่นคือจะต้องยกเข้าไปให้คณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรเท่านั้นตรงนี้เราก็ต้องมาดูว่ากระแสในการที่จะตัดพื้นที่ตรงนี้ออกไปพื้นที่ตัดออกไปเพื่ออะไรมอบให้ใครและใช้ประโยชน์ในการอะไรเป็นการพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองหรือเพื่อเกษตรกรตรงนี้น่าคิดนะฮะเราต้องมองอย่างนักวิชาการถึงจะรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นในเขตป่าทับลาน